พรานสองคนที่เป็นชาวกะเหรี่ยงในหมู่บ้านชายป่าเชิงเขา รุ่นเหลาวัยกลางคนที่มีประสบการณ์ไม่น้อยด้วยกันทั้งคู่แต่กลับหายตัวไปอย่างลึกลับหลังจากที่พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ร่วมสัปดาห์ ไม่มีวี่แววไม่ทิ้งร่องรอยใดๆเอาไว้ให้ติดตามค้นหาแม้แต่อย่างเดียว ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง ที่ว่าจะพากันเข้าไปหลงอยู่ในป่าก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะทั้งสองนั้นเกิดและเติบโตอยู่ในถิ่นนั้น เข้าป่าและคุ้นเคยเป็นอย่างดีจนหลายครั้งเคยข้ามไปจนถึงอีกฝั่งเลยก็มี จะว่าหลงก็คงต้องหาทางกลับมาได้อย่างแน่นอน ไม่น่าจะหายตัวไปนานมากขนาดนี้ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานก็ช่วยกันจนสุดความสามารถเกือบ2 สัปดาห์จึงได้ล้มเลิกไปเพราะว่ามืดแปดด้านหมดหนทางและตัดใจว่าคงจะไม่มีทางที่จะรอดกลับมาอีก จวบจนผ่านไปเป็นเดือน จนลูกเมียและญาติพี่น้องทำใจได้แล้ว ก็มีพระธุดงค์เข้ามาปักกลดอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านหนึ่งคืน เพื่อที่จะเข้าไปปักกลดบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าสักระยะในวันรุ่งขึ้น เพราะว่าใกล้จะมืดค่ำเต็มทนแล้ว รุ่งเช้าก็ได้มีชาวบ้านเอาข้าวปลาอาหารแห้งไปถวายให้บ้าง แม้ว่าชาวกะเหรี่ยงส่วนใหญ่จะยังไม่มีที่หันมานับถือพระ สายๆท่านก็เก็บอัฐบริขารเดินหายเข้าไปในป่าชาวบ้านก็ไม่มีใครทัดทานว่าท่านจะเข้าไปเจอกับอะไรหรือมีอะไรอยู่ในป่าบ้าง หรือแม้แต่เรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างปกติตามวิถีของชาวบ้านทั่วๆไป พระธุดงค์ท่านมีนามว่าหลวงพ่อขวัญแห่งภาคตะวันออกท่านเป็นที่รู้จักในหมู่ของลูกศิษย์ลูกหาว่ามีวิทยาคมเข้มขลังเป็นพระสงฆ์ผู้มีจิตญาณบารมีสูงอีกรูปหนึ่งในสมัยนั้น แต่กับชาวบ้านกะเหรี่ยงในภาคเหนือไม่มีทางที่จะรู้จักท่านแม้ว่าท่านจะเคยธุดงค์เข้ามาในผืนป่าแห่งนี้มาแล้วเป็นครั้งที่สอง แต่ก็ไม่เคยผ่านเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้เลย เหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่าง ดลใจให้ท่านแวะเวียนเข้ามาช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นเข้าป่าไปลึกมากพอสมควรก็หาที่เหมาะๆกำหนดจิตลงณบริเวณนั้นเพื่อปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรได้อย่างสงบ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขตที่มีชาวบ้านเข้ามาหากิน ทั้งที่เข้ามาหาของป่าและล่าสัตว์ ตกค่ำ ก็นั่งบริกรรมไปเรื่อยจนจิตดำดิ่งเข้าญาณลึก จู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังแว่วเข้ามารบกวน จนต้องคลายจิตถอนออกจากสมาธิด้วยความสงสัย ลืมตาดูก็ไม่พบว่าจะมีอะไรอยู่ใกล้ๆแต่เสียงก็ยังคงดังให้ได้ยินอยู่เรื่อยๆ จนท่านต้องลุกออกจากกลดฝ่าความมืดเดินตามเสียงนั่นไปเสียงนั่นมันเป็นเสียงของคนที่ร้องเรียกให้ช่วยเหลือสัมผัสได้โดยญาณว่าเป็นเสียงของคนไม่ใช่ภูตผีแน่นอนแต่กลับหาที่มาไม่พบ จนเดินไปเจอกับต้นไม้ใหญ่ขนาดเท่ากับคนกว่า10 คนจึงจะสามารถโอบกอบจนล้อมรอบได้ซึ่งเป็นต้นไม้ที่พบเห็นอยู่ทั่วไปในสมัยนั้น มันมีโพรงขนาดใหญ่อยู่ที่ลำต้นขนาดที่ทำให้คนเดินลอดผ่านเข้าไปได้อย่างสบายๆ เสียงคนร้องเรียกให้ช่วยมันดังออกมาจากในโพรงนั่น ท่านพินิจพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง จึงได้รู้ว่ามันน่าจะเป็นทางที่จะเข้าไปสู่อีกมิติหนึ่งหรือที่รู้จักกันทั่วไปก็คือเมืองลับแลนั่นเองเข้าใจว่าคงจะมีชาวบ้านหลงเข้าไปติดอยู่ในเมืองลับแลนั่นเป็นแน่ ท่านจึงได้ย้อนกลับมานั่งบริกรรมเพ่งดูด้วยญาณที่กลดตามเดิม ถึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร รุ่งเช้าท่านจะเข้าไปดูในเมืองลับแลนั่นเพราะพรานสองคนที่เห็นในนิมิตยังปลอดภัยดีด้วยประสบการณ์ของการเป็นพรานที่มีทำให้เห็นว่าสามารถเอาตัวรอดได้เพียงแค่การมัดห่างอยู่บนต้นไม้เท่านั้นรุ่งเช้าพอฟ้าสางหลวงพ่อขวัญท่านก็เดินตรงไปที่ต้นไม้ใหญ่นั่นไปถึงท่านก็ยืนบริกรรมพร่ำบ่นคาถาเปิดโลกอยู่คู่หนึ่งก็สาวเท้าเข้าไปในโพรงไม่รอช้าพริบตาเดียวก็เหมือนว่าจะไปโผล่อีกมิติหนึ่ง ที่มีต้นไม้แต่ละต้นนั้นช่างใหญ่โตมโหฬารสีสวยแปลกตามองไปทิศทางใดก็เหมือนว่าใบไม้จะมีแต่สีเขียวกับสีทองเต็มไปหมด แต่กลับแปลกว่าที่ด้านล่างตามพื้นกลับไม่มีหญ้าใดๆให้เห็นแม้แต่กอเดียว มันเตียนโล่งไปหมดและเงียบจนบอกไม่ถูก ผลไม้กับลักษณะแปลกๆสีสวยและลูกใหญ่โต คิดจะกินอะไรมันก็โน้มลงมาหาเหมือนว่ามันจะรู้ ท่านจึงลองเด็ดมาลูกหนึ่งแล้วก็บีออกเบาๆมันก็แยกออกจากกันส่งกลิ่นหอม ลองฉันไปนิดหน่อยก็รู้สึกได้ว่ามันสดชื่นอร่อยแปลกลิ้น ก่อนจะเดินสำรวจไปทั่ว ว่าจะเจอกับพรานที่ได้ยินเสียงหรือเห็นในนิมิตได้ที่ไหน แต่ก็ไม่ลืมที่จะหันกลับมามองสำรวจบริเวณที่ท่านผ่านเข้ามา จดจำลักษณะต้นไม้ที่ท่านลอดโพงออกมาได้ แม้ว่ามันจะไม่เหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่งที่ท่านมุดเข้ามาดูเหมือนว่าจะเป็นคนละต้นก็ตามทีเข้าใจว่าต้นไม้ต้นนี้มันคงจะใหญ่โตจนครอบคลุมไปถึงสองมิติหรือไม่ก็ต้องมีความพิเศษอะไรบางอย่าง ขณะที่หลวงพ่อขวัญกำลังคิดและมองสำรวจไปทั่ว ท่านก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างจับจ้องมองอยู่แต่ท่านทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และยังไม่แน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตในป่าลับแลนั่น มันจะมีความแปลกเหมือนต้นไม้พวกที่เห็นนั่นหรือเปล่าพลานสองคนถึงต้องร้องขอความช่วยเหลือหรือไม่ก็คงหาทางออกไปไม่ได้กระมัง กำหนดทิศทางไปทางทิศตะวันออกแล้วก็เดินตรงดิ่งไปทันทีเพราะสิ่งดีๆย่อมมุ่งหน้าไปหาแสงสว่างทั้งสิ้นไม่ว่าอะไรบางอย่างที่ว่าที่แอบซุ่มมองอยู่มันก็ยังคงตามไปทุกฝีก้าวแต่ไม่ยอมโผล่ออกมาให้เห็น หรืออาจจะแปลกใจสงสัยกับเครื่องนุ่งห่มของพระผู้ทรงศีล อย่างหลวงพ่อที่เหลืองอลามไม่ต่างกันกับใบไม้ที่เห็นอยู่ทั่วไปแต่สุดท้ายแล้วมันก็โผล่ออกมาขวางหลวงพ่อขวัญเอาไว้จนได้ด้วยลักษณะที่หลวงพ่อท่านเห็นร่างนั้นก็คนดีๆนี่แหละและเป็นชายที่มีลักษณะดูดีไม่แก่ไม่หนุ่มแต่กลับทำท่าทางแปลกๆและเครื่องแต่งกายก็แปลกไปด้วย ที่นุ่งห่มอยู่ดูเหมือนว่าจะเป็นเปลือกไม้ที่ดูเหนียวนุ่มเป็นพิเศษเหมือนจะไม่เคยพบเห็นพระสงฆ์องค์เจ้ามาก่อน เดินเมียงมองซ้ายทีขวาทีจนหลวงพ่อท่านเอ่ยปากถามว่าดูพอหรือยัง จะได้ซักถามเสียทีว่าอะไรเป็นอะไร และพรานสองคนนั่นอยู่ที่ไหนแต่เมื่อมันแน่ใจว่าหลวงพ่อท่านคงไม่มีพิษมีภัยอะไรกับมัน มันก็แสดงธาตุแท้ของมันออกมาตามสันดานเดิมซึ่งก็คือสัตว์ ใช่ มันเป็นสัตว์และสัตว์ที่ว่านั่นก็คือเสือและเป็นเสือสมิงซะด้วยเพราะมันค่อยๆก้มลงคานสี่เท้าและเยื้องย่างเข้าหาไม่เกรงกลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว เมื่อมีเหยื่อเข้ามาหาถึงที่คงไม่ยอมปล่อยรอดออกไปได้ง่ายๆ หลวงพ่อขวัญท่านไม่ได้สะดุ้งสะเทือนหรือหวาดกลัวอะไร ตั้งแต่ก้าวย่างเข้ามาในป่าแห่งนี้ท่านก็ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาไว้แล้วเสือสมิงนั่นมันพุ่งเข้าใส่เหมือนกลัวว่าเหยื่อจะหนีรอดหายออกไปแต่มันก็ไม่สามารถจะแตะต้องร่างของหลวงพ่อขวัญท่านได้ท่านกลับเดินถือเลยร่างของเสือสมิงนั่นออกไปด้านหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อถลำเลยเหยื่อออกไปมันก็หันขวับกลับมาพุ่งเข้าใส่อีก แต่ว่าทุกครั้งก็ยังคงเป็นเช่นเดิมมันทำอะไรหลวงพ่อท่านไม่ได้จะด้วยความหิวหรือด้วยอะไรก็ช่างมันไม่ยอมลดลาวาศอกจนหลวงพ่อเดินเลยออกไปได้สักระยะหนึ่งมันก็หยุดด้วยความเหนื่อยอ่อนตามประสาของเสือที่ล่าเหยื่อไม่ได้ก็ย่อมหมดเรี่ยวแรงเพราะใช้พลังงานไปมากได้แต่ร้องล่ำคำรามกระฟัดกระเฟียดไม่หยุด คืนร่างกลับมาเป็นคนดังเดิมเดินตามหลวงพ่อท่านไปด้วยความโกรธแค้นห่างๆและคงจะหาโอกาสจับหลวงพ่อท่านกินให้ได้ไม่ให้คลาดสายตาไปได้ครู่ต่อมาก็ได้ยินเสียงร้องเรียกให้ช่วยดังแว่วเข้ามาอีกครั้งหลวงพ่อท่านก็มองหาบนต้นไม้ไปทั่วว่าเสียงนั้นมาจากที่ไหน จนไปหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งด้วยความรู้สึกแหงนมองขึ้นไปก็เห็นพรานสองคนตามที่เห็นในนิมิตกำลังจ้องมองลงมาก่อนที่พรานทั้งสองจะถามว่านั่นพระคุณเจ้าใช่คนหรือไม่ ท่านก็ตอบว่าใช่ ฉันเป็นคนเหมือนกันกับโยมทั้งสองนั่นแหละ ถามไถ่กันอยู่พอประมาณจนพรานทั้งสองแน่ใจแล้วหลวงพ่อท่านก็บอกว่าที่เห็นเดินตามมาห่างๆนั่นน่ะไม่ใช่คนนะพรานสองคนก็บอกว่ารู้จักคนที่ตามนั่นมาเป็นอย่างดี และก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตนทั้งสองไม่สามารถที่จะลงไปจากบนต้นไม้ได้ หลวงพ่อถึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็บอกให้พรานทั้งสองคน รีบปีนลงมาด้านล่างเดี๋ยวจะพาออกไปจากป่าเองพรานทั้งสองมองหน้ากันเลิกลักอยู่คู่หนึ่งก็เพราะว่าชายผู้ซึ่งเป็นเสือสมิงนั่นยังคงเดินวนเวียนอยู่ไม่ยอมไปไหนจนท่านต้องบอกว่าไม่ต้องไปกลัวมัน มันไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้ ลงมาเถอะฉันจะรออยู่ข้างล่างนี่ละเมื่อหลวงพ่อขวัญท่านยืนยันเช่นนั้น ทั้งสองจึงได้รีบปีนลงมาจะได้กลับออกจากป่าได้โดยไวพอลงมาได้ก็เดินตามหลวงพ่อท่านย้อนกลับไปทางเดิมโดยที่ชายผู้ที่เป็นเสือสมิงนั่นมันก็ยังคงเดินตามไปห่างๆไม่กล้าเข้าไปใกล้ เพราะคงจะรู้ว่าทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น จนมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่หลวงพ่อท่านจำได้ท่านก็หยุดบริกรรมคาถาเปิดโลกอยู่คู่หนึ่งก่อนที่จะมุดโพรงเดินนำออกไปก่อนมีพรานคนแรกซึ่งก็คือพรานมิ่งเดินตามหลวงพ่อออกไปก่อนพรานเสริมเดินตามออกไปทีหลังแต่จู่ๆไม่มีใครคาดคิด พรานเสริมหันหลังควับกลับไปคว้าเอาก้อนหินที่อยู่ใกล้ๆมือกะว่าพอกลับออกไปจากป่าลับแลมันจะกลายไปเป็นทองคำอย่างที่เคยได้ยินมาและพริบตานั้นเองหลวงพ่อขวัญที่ท่านลอดออกไปแล้วอาคมต่างๆก็ไม่สามารถจะใช้ในเมืองลับแลได้อีก ชายเสือสมิงไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอดไปต่อหน้าต่อตาได้ง่ายๆ พุ่งเข้าขย่ำร่างของพรานเสริม ลากกลับเข้าไปกินเป็นเหยื่อ ได้ยินแต่เสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแต่ก็สายเกินไปแล้วที่จะช่วยด้วยความโลภของพรานเสริมเองแท้ๆทั้งๆที่เกือบจะได้รอดกลับบ้านอยู่แล้วเชียว ต่อมาหลวงพ่อขวัญ ท่านก็ได้พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมอยู่คู่หนึ่ง จู่ๆโพรงไม้นั่นก็ปิดจนมิดชิด ต่อไปคงจะไม่มีใครเล็ดลอดหรือหลุดเข้าไปอยู่ในป่าลับแลนั่นได้อีกแล้วก็พาพรานมิ่งเดินกลับมาที่ท่านปักกลดอยู่นั่งสนทนากันอยู่ครู่ใหญ่ๆจึงบอกให้พรานมิ่งกลับไปหาครอบครัวส่วนท่านก็เก็บอัฐบริขารย้ายไปหาปักกลดยังที่แห่งใหม่ หลังจากนั้นทั้งสองก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกเลย